จะซูม
โอ้ไม่ขนาดนั้นเดี๋ยวรู้สึกวิตก เอาแบบธรรมชาติ
ดาววิดีโอไม่ใช่ค่ะลูก ก็แอบแล้ว
ไอ้กล้อง โอเคครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อข้าชาของไทยเจมค่ะ ชื่อตาว
เอาพูดแบบธรรมชาติกับกลุ่มเราเลย ไม่ต้องดูกล้อง
มาอยู่โรงเรียนนี้ได้6 ปีแล้วเนาะ ก็ที่แรกก็เรียนม.1 มาแล้ว แล้วก็มาเรียนม.1 ซ้ำชั้นอีก ก็เลยกลายเป็นป้าประจำห้อง บางคนก็เรียกว่าเจหรือว่าป้า ก็มีความรู้สึกดีๆค่ะที่ได้อยู่โรงเรียนนี้ ได้รับความรู้แล้วก็ ประสบการณ์ชีวิต การให้โอกาสด้วย
เอาอย่างนี้สิ่งที่เรา มันจะช่วยเราได้ยังไงในอนาคต เอา
ความรู้เหรอคะ
อะไรที่เราได้จากที่นี่มันจะช่วยเรายังไงในอนาคต
การได้รับความรู้จากโรงเรียนนี้นะคะ ก็ สามารถนำไปใช้ในอนาคตได้ เช่นการประสบความสำเร็จในชีวิต ก็ต้องอาศัยความรู้ที่ได้จากโรงเรียนนี้ มาช่วยในการประกอบอาชีพเหมือนกันค่ะ ขอบคุณค่ะ
ก็อิมนะคะ แต่ว่าเพื่อนๆก็เรียกว่าเจนนะคะตั้งแต่ม.1 ค่ะ
พี่เมลไม่ได้ชื่อเจน จะอยู่กี่ปีแล้วลูก
6 ปี
6 ปี แต่ละคน
ก็ได้ประสบการณ์ดีๆแล้วก็ รู้กฎระเบียบที่จะนำไปใช้ในภายภาคหน้านะคะ ก็ขอขอบคุณ คุณครูทุกท่านที่เคยสอนมาค่ะ ก็ขอบคุณ
ฉันนางสาวสายทองศรีสนชื่อเล่นเบนค่ะ ก็มาอยู่ที่นี่6 ปีแล้วค่ะ
ไม่เดี๋ยวบอกว่าจากที่ไหนครับบ้านอะไรอำเภออะไร
บ้านดงตะวังค่ะ ตำบลเหล่างามอำเภอโพธิ์ไทรจังหวัดอุบลราชธานีนะคะ
ประเทศอะไรครับ
ประเทศไทยค่ะ
ประเทศตายแล้วผมประเทศด้วย
พิเศษคนพิเศษแล้วคะเนี่ย ก็ได้ความรู้ได้รู้กฎระเบียบที่จะเอามาใช้ในชีวิตประจำวัน ได้รับความรู้ต่างๆค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวคุณรัตธิดาเพชรดีชื่อเล่นลูกตาลค่ะ ก็ขอบคุณคุณครู ทุกท่านที่ดูแล แล้วก็สั่งสอน ใน วิชาเรียน
อยู่กี่ปีแล้วคะ
อยู่3 ปีแล้วค่ะ
อยู่บ้านอะไรลูก
อยู่บ้านนาตาล อยู่บ้านนาสตาล อยู่บ้านนาสตาล
แล้วเราได้ อะไรหรือประทับใจเกี่ยวกับเรื่องอะไรแล้วก็จะใช้
ได้เรียนรู้ความพยายามไขว่คว้าหาความรู้เพิ่มเติมอะค่ะ และได้นำไปใช้ใน อนาคตค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ นางสาวกนิษฐาพิมาค่ะ ชื่อเล่นชื่อนิดหน่อยค่ะ อยู่บ้านดอนเย็นค่ะ
อยู่บ้านดอนเย็นเนาะ
ใจค่ะ ได้มาเรียนที่3 ปี
3 ปี
รู้จักเพื่อนที่ดี และครูผู้สอนที่ช่วยเหลือมาตลอดค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ฉันชื่อนางสาวสุภาวินีเสนจันทร์ ชื่อเล่นชื่อออมแอมค่ะ อยู่บ้านนาดงค่ะ เรียนอยู่ที่พรเมตตามา 6 ปีแล้วค่ะ ก็ได้ประสบการณ์หลายอย่าง ได้เรียนรู้เข้ากับสังคม ได้ความรู้เกี่ยวกับวิชาที่จะ ไปเลี้ยงตัวเองในอนาคต และที่จะไปใช้ใน สังคมที่ใหญ่ขึ้นค่ะ
แสงขยับนิดนึง
จริงๆแล้วอาจารย์อยากให้เราคุยกันมากกว่าไม่ให้ ตัวกล้องเป็นตัวที่ อยากจะทราบความรู้สึกของเรา แล้วก็สิ่งที่เรา ประทับใจ นะครับ อย่างนั้นก็ สิ่งที่เราประทับใจเกี่ยวกับโรงเรียนนะครับ แล้วก็เราเรียนรู้อะไรบ้าง เพราะว่า อาจารย์ก็อยากจะทราบเพราะเป็นรุ่นแรกนะครับ รุ่นแรกแล้วเป็นรุ่นที่สำคัญมาก เชิญเลยครับ
ค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวทิพนันจันทร์ปีชื่อเล่นชื่อปอย เรียน มา6 ปีแล้วค่ะ ก็ได้รับการเรียนการสอนที่ดี แล้วก็ มีครูสอนที่ดีค่ะ โดยเฉพาะครูเพ็ญศรีค่ะ
มีอะไรบ้างประทับใจอะไรบ้าง ครูเพ็ญศรี
การสั่งสอนของเขา
แล้วจะช่วยเราอย่างไง ในอนาคต
ในการดำรงชีวิต
ครูเป็นปากจัดไหมลูก
ซุปเปอร์จัด
อัดไปนะ
สวัสดีค่ะ
สองก่อน
ดิฉันชื่อนางสาวสุธิดาศิริลาภนะคะ ชื่อเล่นชื่อป๊อปค่ะ ก็เรียนมา 6 ปีแล้วนะคะ ก็ได้รับประสบการณ์มากมายจากครูผู้สอนนะคะ
จากครูสอน
ครูสอน พอครูสอนบ่ได้สอน มีแต่ครูผู้สอน
จากบ้านอะไร
บ้านเลย
อยู่บ้านลาด
เราจะนำไปใช้ยังไงลูกถ้า จากโรงเรียน พรเมตตาที่เรียนมาตั้ง6 ปี
ก็สามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้
แล้วสิ่งที่เราประทับใจในเรื่องของ ที่โรงเรียน ที่พรเมตตาคืออะไร เลือกอย่างเดียว
การเรียน
ค่ะก็แอนนะคะนางสาวคณิธาสมสุดก็เรียนอยู่ที่โรงเรียนพรเมตตาก็มา6 ปีแล้วนะคะ สิ่งที่ได้คือก่อนอื่นก็ขอบคุณพระเจ้าก่อนเพราะว่าแต่ก่อนก็ไม่ได้รับเชื่อแต่ว่าก็มารับเชื่อ ค่ะ ก็ จากการที่เรียนโรงเรียนนี้คือได้กฎระเบียบแล้วก็ คือทำให้หนูได้เป็นแบบแต่ก่อนก็ไม่ค่อยพูดแต่ว่าตอนนี้ก็ กล้าแสดง ก็กล้าแสดงออกมากขึ้นนะคะ
ครับ อยู่บ้านอะไรครับ
อยู่บ้านทางโค้งค่ะ
บ้านทางโค้ง
ทางโค้งมาเลยไม่มีทางตรง
ทางโค้งค่ะไม่บ้าน
ค่ะชื่อมณิสาการัตนะคะชื่อเล่นกุ๊กกิ๊กนะคะ ก็มีฉายาที่ครูสอนตั้งให้ตั้งแต่ม.1 นะคะ คิ้วสวยนะคะ
เดี๋ยวครูก็ลืมเลยนะ
ก็น่าจะรู้นะคะ แล้วก็ อยู่บ้านดอนนางนินนะคะ สิ่งที่ประทับใจในโรงเรียนนะคะ ก็คือ ความมีระเบียบวินัย แล้วก็ความมีความอดทนนะคะ คือ หนึ่งได้จากคุณครูจ้ำจี้จ้ำไซจ้ำ ใช่นะคะก็จะทำให้เรามีความอดทนนะคะสองก็อดทนจากการเดินทางมาโรงเรียนนะคะคุณจะมีแบบเยอะนะคะในการเดินทางเข้ามาในโรงเรียน แล้วก็
เหมือนมานี่ใช่ไหม
ก็ได้รู้จักกับพระเจ้าด้วยนะคะ ก็ขอบคุณ
แล้วจากบ้านไหน
คะ
แล้วอยู่บ้านไหนลูก
อยู่บ้านนอนนางนินค่ะ
ดอนนางนิน อาจารย์ เคยมีญาติอยู่ดอนนางนินเมื่อก่อน
ปัจจุบันก็มีค่ะอาจารย์ปัจจุบันก็มีค่ะ